มาครับอีกสี่ครั้งมึงจะใจร้ายไปไหนพี่โคมา ว้าว CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเพื่อนทุก eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยครับ มาครับเปิดฟรี ยี่สิบ ทีในแพ็คมีสามร้อยตัวโอ้โหพี่โค <laughs> โอ้โหดูครับในแพ็คมี Epic Big Time อยู่สิบสองตัวนะครับตัวแรกก็จะเป็นพี่เหยินครับเฮ้ยพิงสไตล์เป็น creative playmaker นะครับแล้วก็ดิวิโดครับพยายาวครับ พิงสไตล์ classic number ten ครับเฮ้ยพี่เจิดนะครับสตีเวนเจอร์ลานอ่าเป็น box to box นะครับพี่น้องตัวนี้ที่ผมอยากได้สุดแล้วแล้วก็ไลท์การ์ดครับไลท์การ์ดผมมีอยู่นะแต่ถือว่าดีเลยครับตัวนี้ถ้าใครได้มาเกเล่ครับนี่ตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วแต่ดิทเทอร์เยอร์นะครับพี่น้องชิวร่างเชลซีครับแล้วก็รุดฟันนิตลอยครับอ่า Fox in the box นะครับร่างแมนยู เฮ้โรเบโตคาร์ลอสครับเจ้าหนูเอ่อไอ้หนุ่มตีนระเบิดอ่า attacking fullback นะครับแล้วก็ตัวนี้ปาแลมครับแฟรงค์แลมพาร์ดครับโฮเปเยอร์โอ้สุดจัด แล้วก็อ่าลาอูนะครับ มาในพิสไตล์ dummy runner นะครับแล้วก็ไอ้หนุ่มตีนแตกครับดิโก้ฟอรันครับ โฮเปเจอร์ครับตัวนี้ผมก็อยากได้นะแล้วก็นักกามูระครับนี่เจ้าพ่อปั่นฟรีคิกนะครับแล้วก็ปาเบคครับเดวิดเบคแฮมคอสเปชิลิตนะครับตัวนี้ก็หลายคนชอบใช้แต่ช้าๆหน่อยนะครับ โอเค ได้แพ็คสามร้อยตัวโอ้โหจะแจกทั้งทีมก็ไม่ก็ไม่ให้ง่ายอยู่นะ <laughs> ไปครับยี่สิบครั้งใน ไอ ดี นี้ผมจะเปิดสอง ไอ ดี นะครับไป ถ้าเกลือก็จะกดข้ามไปนะครับอันนี้ถือว่าเกลือนะ <laughs> มึงจะแจกง่ายๆก็ไม่แจกนะไอ้โข ในแพ็คสามร้อยตัวนี่มัน ดูครั้งแรกก็สามดาวนะครับ <laughs> สามดาว แต่ก็ก็ก็สามารถใช้เป็นปุ๋ยได้ไปเป็นการ์ดอัพได้นะครับเออไปครับ ไอดีนี้ยี่สิบตัวไม่รู้ว่าจะได้สักตัวหรือเปล่าถ้าใครพลาดยี่สิบตัวนี้ก็สามารถไปทำภารกิจแล้วก็ล็อกอินเพิ่มอีกเป็นสามสิบครั้งพอดีนะครับ โอเค วันนี้เกลือครับ ดัมปิด <laughs> จากสมุทรสนเฟยนูด <laughs> ไอ้หนุ่มไม่มีหน้า มีหน้าแต่เป็นหน้าการ์ตูน ไป โอ้เปิดไปเรื่อยครับ โอ้บอลลูนมาแบบนี้ดัมปิดครับ <laughs> ข้างในขาวจั๊ว ไปครับกดข้ามไป ใครก็ไม่รู้ อย่างน้อยก็ได้ตัวไฮไลท์มาก็ดีนะครับอย่างน้อยก็เอาไป ย่อยเป็นปุ๋ยเป็นเม็ดบูทได้ เออถ้าเป็นไอตัว standard เนี่ยมันไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเออพี่โค <laughs> แจก ทั้งทีในแพ็คแม่งสามร้อยตัว เฮ้ย ใครเนี่ยคาลูลู คาลูลูคาลูลูไปไปเป็นการอัพ เรียน จี พี ไป มาสักตัวเถอะตัว ครบเลยการ์ดเขียวก็ไม่มา สามร้อยตัวโอ้หัวจะปวดกับพี่โค ดีนะมัน ให้เราฟรีตัวหนึ่งอยู่นะครับ แต่ต้องทำภารกิจนะครับที่ผมทำคลิปไปแล้วเมื่อวาน ตามปิดกดข้ามไปโอ้ แอนโทนีอีลังกา ตอนนี้ย้ายไปนิวคาสเซิลหรือเปล่าไปย้ายไปไหนก็ช่าง กูไม่สนใจ <laughs> ไปครับอีกสิบห้าครั้ง มีตัวฟรีไม่ต้องมีสูตร ถ้ามึงจะให้มันก็ให้นะเออถ้ามึงจะมามันก็มาไป ไอตัวนี้สองดาวโอ้เจ็บใจ กว่าจะเก็บมาได้ กว่าจะรอมันเปิดวันนี้ได้ เออ ไปครับ สิบสี่ครั้งสิบสี่ครั้งพิเศษโลโซ โอ้ทำปิด <laughs> ใครเนี้ย สามดาวเอ้ยไม่เล่นเลยครับสามดาว มาทำไมก็ไม่รู้ ใครได้แล้วคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หน่อยนะครับพี่น้องเออ ผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะครับก็จะก็จะกดข้ามไปอยากได้เดี๋ยวพี่เจิด อย่างจากมามาเถอะ พี่เจิดร่างนี้ดีนะครับไปใส่ double touch up ยิงคมๆโอ้โคตรดี ไอดีไก่ผมเปิดได้พี่เจิดนะเล่นโคตรดีนะครับ เป็นตัวเป็นตัวหลักของไอดีไก่ผมไอดีหลักนี่ไม่ได้สักที โอ้ใครเนี่ย บูซู บูซูนะครับ <laughs> บูซูไอ้หนุ่มบูซูใครก็ไม่รู้อีกสิบสองครั้ง มาเถอะโอ้ เย็ดเค จี๊ดจาด <laughs> เดี๋ยวจะแนะนำสุด สุดอัพเตี๋ยวนะครับสุดเตี๋ยวอัพสิบสองตัวนี่แหละเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้เอามาให้พวกเราดูเฉยๆว่ายี่สิบครั้ง มันจะได้สักตัวหรือเปล่า <laughs> ว้าว เดี๋ยวแต่โอ้ มามา เพิ่งพูดไปหยกหยก มึงจะได้สักตัวหรือเปล่าปีแอร์ฮอยเบีย จากสโมสรโอลิมปิกมาร์เซยแต่กูกูก็ไม่อยากได้มึงเท่าไหร่นะ อยากได้ big time นะ อู้ตัวเดียวว่ะ มา <laughs> มาครับ อีกสิบครั้ง สิบครั้งแรกได้ปีแอร์ฮอยเบียกนะครับ สิบครั้งถัดไปไม่รู้ว่าจะได้ใครอ้าว สีเขียวอีกข้างในต้องเป็นไฮไลท์แน่นอนครับ โอ้ไฮไลท์ใครเนี่ย อาคอนจี ดิดอิท อาคอนจี โอ้มาดูเอลอาคอนจี <laughs> ไป ดูดิอาคันจีมาสองตัว โอ้โห พี่โค อยู่ใกล้ลาอูเองพี่โค <laughs> มึงขยับไปอีกนิดนึงไม่ได้หรอกเพียวเอไอโค <laughs> ไป โอ้มาแล้วโอ้ ไม่ละ แสงหลอก แสงแห่งความอับอายขายขี้หน้าแม่งสองดาวอีกต่างหากข่วย <laughs> แจกทั้งทีแม่งในแพ็คสามร้อย คิดได้ไงวะ โอ้ อีกแปดตัว มาเถอะโอ้ดำปีด ไปข้ามไปสองดาวอีกต่างหากโอ้โคตรเจ็บใจ <laughs> โอ้ ไอ้ข่วย <laughs> โอ้ขออภัยนะครับพูดไม่เพราะขออภัยด้วยปกติจารย์ต้องจะเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นร่างสองจารย์ต้องนะ ว้าวมาอีกแล้ว อะไรวะ เงียบกิ๊บแสงแบบนี้อุ้ย โอกาวะ สามดาว ไปไปเป็น การ์ดอัพครับ มาอีกกี่ครั้งเนี่ย อีกหกครั้ง มีตัวฟรีไม่ต้องมีสูตร เพราะอะไรนะครับมันเอาทองเปิดไม่ได้นะครับ คุณจะมีทองเป็นแสนเป็นล้านคุณก็ไม่ได้ครับเออมันต้องเอาไปต้องเอาตั๋ว ฟรีเท่านั้นมาเปิด <laughs> สองดาวอีกแล้ว อย่างนั้นก็สี่ห้าดาวได้ไฮไลท์มาเป็นการ์ดอัพอัพเอ่อเม็ดบูทก็ได้นะ อีกห้าตัวไปเปิดไปเรื่อยๆครับ ดำปี๊ด ไม่มีแม้แต่เส้นผม ไม่มีแม้แต่ร่องรอย สองดาว อีก สี่ครั้งพี่โคมาสักตัวได้ไหม โอ้เห็นเขาเปิดเอาเปิดเอา ไอ้ดีกูนี่แม่ต้องเติมทองเปิด ไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ขอโทษทีครับขออภัยในการพูดไม่เพราะ อันนี้เป็นร่างสองของจานต้องนะครับ อีกสามครั้ง มาเถอะ อย่าอัพสูตรเตี๋ยวให้พวกเราฟังพวกเรารู้ โอ้ อะไรวะ และกาดเก่งนะครับไปเล่นการรับตัวเดียวได้นะและกาดแนะนำเลยถ้าใครได้นะครับ ถ้าใครไม่มีการรับนะครับใครสายฟรีผมแนะนำไลท์การ์ดเลยนะครับ ผมใช้อยู่ แต่ผมได้ตัวใหม่มาไงผมก็เลยใช้ไลท์การ์ดตัวใหม่ <laughs> อดีนี้แหละที่มันเมียผมไม่เหมานะครับ แม็กอ่าแพ็คอะไรว่าสามทหารเสือมาแล้ว ใส่ล่ะ <laughs> ข่วยสามดาว เสียงรอบๆก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็น เอ่อ เสียง เสียงจี้ซอนนะครับเสียงน้ำเสียงฝนตกนะครับรอบๆนะครับ ตอนนี้ผม มาเที่ยว ยุทธภพอยู่นะครับ ไม่ได้อยู่สตูดิโอนะครับ <laughs> สามดาว เฮ้ยอะไรวะ ครั้งเดียวโอ้ครั้งเดียวไม่ได้วะครั้งสุดท้ายแล้ว เหลือครบ สิบสองตัวเปิดจนเพลินพูดจนอะไรก็ไม่รู้ได้หอยเบียกกับไอ้คันจิวู้ควย ไปครับอีกหนึ่ง ไอ ดี ไอ ดี นี้ยี่สิบครั้งไม่ได้แม่งเลยเลยไฮไลท์มาสองตัวไป ไอ ดี ไก่ครับพี่น้องไป มาครับ ไอ ดี นี้ครับ มี สิบตัวสิบ ไม่ใช่สิบตัวดิเฮ้ยสิบตัวหรือเปล่าหรือเก้าเนี่ยผมจำไม่ได้ เก้าหรือสิบ โอ้เก้าอ่ะเก้าครั้ง <laughs> เดี๋ยวไปเปิดไอ้ด็อกบาร์ เอ่อ หลังเกลือก่อนใครยังไม่ได้ด็อกบาร์นะครับอีกไม่กี่วันนะพี่น้องเออ เปิดมาทั้งชาติทั้งปีทั้งชาติแม่งยังไม่ได้เลยบางคนนะ แต่ไอดีนี้ผมได้แล้วเพิ่งได้เมื่อกี้เลยครับได้ได้สัปดาห์ที่แล้ว <laughs> ไปครับเก้าครั้ง เก้าครั้งแอนยี่สิบครั้ง มาพี่โค วันนี้เหลือครบครับ ถ้าใครอยากเปิด epic ผมว่าเปิด อย่าเติมทองเยอะครับเออโอเคนะครับมาครั้งแรก ถ้าเติมทองเยอะเนี่ยไม่ค่อยจะได้เร็วนะครับ อย่างเช่นไอดีผมเนี่ย เติมมาสองหมื่นสองหมื่นทองโอ้ไม่ค่อยจะได้หรอกครับเติมมาห้าพันนี่เปิดแป๊บเดียวได้ <laughs> มาครับแปดครั้งขอสักตัวถือพี่โคแม่ง โหดร้ายจริงดำปิดอีกแล้ว สองดาวอีกต่างหากโคตรเจ็บใจข่วย <laughs> โอ้อะไรวะ ไปเจ็ดครั้งครับพี่โค โอ้ ดำปิด ใครเนี่ยมึง ฟาเบนโย ฟาเบนโยไม่ใช่ฟาเบนโยลิโพนะ ฟาเบนโยของพาวไมรัสสองดาว มาครับอีกหกครั้งพี่โค มาเถอะโอ้โห ดำปิดกดข้ามไปครับอีเวนเดอร์ สโมสรอะไรก็ไม่รู้ ไปก็ไปเป็นการอับ อย่างนั้นก็ได้หนึ่งร้อยก็แล้วกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ไปครับห้าครั้งมาเถอะวู้ เฮ้ยไฮไลท์หรือเปล่าเนี่ย ลูดิเกสนะครับ ของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด ตัวนี้เป็น เพชรในตมนะเพชรในตมนะครับ มาครับอีกสี่ครั้งมึงจะใจร้ายไปไหนพี่โคมา ว้าวพูดจ๋าพูดจ๋าพูดจ๋า ไหน ไม่ได้อยู่บุญแห่เทียนเอ่ออุบลราชธานีก็มีพลุนะจ๊ะไหน เป่ารำนะครับอืมตอนนี้อุบลราชธานีกำลังแห่เทียนอยู่นะครับ <laughs> ไปชมได้นะครับ มาครับป่าแรมครับจุดพลุครับปุ่มปุ่มเลย <laughs> แต่ยินดีต้อนรับป่าแรมแฟงแรมพาสู่ไอดีจะต้อง PES Mobile <laughs> แม่มี มีตัวฟรีเก้าครั้งเปิดได้แรมพาด มียี่สิบครั้งแม่ไม่ได้สักตัว เออจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะอีกสามครั้งติดต่อกันดิโอ้ มันไม่ได้ใจดีขนาดนั้น อะไรวะ พี่โกว่ากูไม่ได้ใจดีขนาดนั้น มึงจะเอาสองตัวลบมากเกินไปนะ <laughs> มา อีกสองตัว พี่น้อง อุ้ยดำปี๊ด ชิบหาย ซาโม สโมสรปดอ่าปอโต เงียบกิ๊บ ไปครับ อีกหนึ่งครั้ง สามสิบ ปีที่รอคอยเกม PES eFootball ตั้งแต่ Winning มาเลยนะ โอ้โอ้เฟรชเชอร์ไป ไปมึงไปเป็นการ up level <laughs> อย่างน้อยก็ได้ หนึ่งพัน อี พี นะจ๊ะ โอเคนะครับ ใครได้ตัวไหนกันบ้าง คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หน่อยนะครับ ส่วนผม ไอ ดี นี้ได้ป่าแรม เขียนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาเปิดให้พวกเราดูเฉยๆละเอออย่างน้อยก็มีผม เอ่อเกลือด้วยนะครับ แต่ก็ได้หนึ่งตัวนะ ก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะ อย่างน้อย ไอ ดี หนึ่งก็ไม่ได้ ไอ ดี หนึ่งก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นไปด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย